วนมองบนท้องฟ้า มองไปมองมาคือมีแต่เมฆฝนตั้งเขามาแต่ว่าครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมมองขึ้นไปโอ้โหสามตัวบนบนคือบนท้องฟ้าพี่กิ้งชาวเน็ตมองไปบอกก้ลุ่มเมฆมันก่อตัวออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นเป็นตัวเลขกระจะแบบนี้เลยครับ
ใช่ โอ
ของจริงไหม
บนเลยอ่ะบนฟ้าเลยอ่ะเดาได้ป่ะ
บนท้องฟ้า บนท้องฟ้าเอออย่าเข้าใจผิดนะคุณผู้ชมไม่ได้บนที่ไหนนะสามตัวบนท้องฟ้าปรากฏขึ้นมาเหนือวัดจุดนี้โอ้โหชาวบ้านหลายคนที่ถ่ายคลิปได้ถ่ายรูปได้บอกว่ามันเป็นเรื่องชวนอัศจรรย์ใจ
เออ
<laughs> เมฆจับกลุ่มกันเป็นเลขสามตัวตรงแบบนี้ผู้ใช้งาน Facebook ท่านนี้ครับคุณออนสิริรัตน์เอามาโพสต์เอาไว้และเขาไม่ได้โพสต์ใน Facebook แบบปกตินะโพสต์ใน Reel
ค่ะ <laughs> แนวทางแนวทาง
โพสต์ใน Reels นะครับคุณผู้ชมนี่บอกว่าขับรถเข้ามาในกรุงเทพนะจอดติดไฟแดง
อุ๊ย
อยู่ตรงวัดสุทัศน์เทพวราราม
อันนี้คือเสาชิงช้านี่พี่บอล
ใช่พี่กิ่งจุดนี้คือเสาชิงช้าครับวัด้สุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารถนนบำรุงเมืองแขวงเสาชิงช้าเขตพระนครกรุงเทพนี่แหละแล้วจุดเนี้ยอุ้ยพอนึกถึงเสาชิงช้าทีไรนึกถึงแต่ของกินน่ะ
โอ <laughs> ย่านนี้ของกินเยอะ
เออ จะมนนมสดจะบ้านขนมปังขิงเนี่ยอยู่แถวนี้หมดเลยคุณผู้ชมแต่ว่าครั้งนี้ยังไม่ทันจะได้ไปแวะร้านของกินเลยมองขึ้นฟ้าไปสามตัวบนท้องฟ้าลอยอยู่เหนือวัดนะครับจับกลุ่มกันเป็นตัวเลขหลายคนเชื่อว่าเทวดาให้โชคอันนี้ความความเชื่อเลยที่เห็นอยู่นี้นะครับบันทึกเอาไว้ช่วงเกือบเกือบบ่ายสองโมงครับของวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาไหนใครเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างไหนบอกสิอันนี้คือไม่ได้ชี้นำนะแต่อยากจะรู้ไงว่าเมฆที่มันจับกลุ่มเป็นแบบนี้คุณเห็นเป็นยังไงเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเวลาเรามองก้อนเมฆอ่ะ
ค่ะ
เราก็ชอบจินตนาการ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นรูปโดเรมอนมั่งเป็นรูปช้างมั่งเออ
เออแต่ว่าจินตนาการของเราจะเปลี่ยนไปเมื่อวัยเราโตขึ้นแล้วครั้งนี้คือหลายคนบอกว่าโอ้โห แอล โอ วี อี เหรอเป็นคำว่า love เหรอ
รอ
ไม่ใช่สิเขาบอกเห็นเป็นเลขอ่ะไม่ได้เห็นเป็นตัวอักษร
โอ้เนี่ยคนไม่ถูกหวยก็มักจะมองอะไรที่มันไม่ค่อยตรงกัน
เออ โปรดิวเซอร์ของเราเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ้าวมีคนเห็นเป็นศูนย์สี่สามเหรอคะ
สายตาไม่ค่อยแข็งแรง โอ้จริงคือตอนแรกวันไม่เห็นนะแต่พอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนไกด์เห็นปุ๊บเอ้ยเออมันได้มันได้
เฮ้ยแต่ศูนย์สี่ห้าก็ได้นะ
บางคนบอกว่าศูนย์สี่เก้าพี่หญิง
เออก็ได้อีกอ่ะ
เอออันแล้วแต่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่บางคนที่มีความเชื่อก็บอกว่าเป็นเทวดาให้โชคช่วงวิกฤตเนี่ยก็อวยพรให้รวยรวยรวยไปตามๆกันย้ำอีกทีนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบางคนบอกว่าให้มองในมุมมองวิทยาศาสตร์มันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ตามธรรมชาติไหมเมฆช่วงหน้าฝนแบบนี้มันก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปตามสภาพอากาศนั่นแหละ
ไม่แต่คือพี่กิงก็มองตามวิทยาศาสตร์นะและไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์ธรรมดาเป็นวิทยาศาสตร์ตัวเลขด้วย
เออ <laughs> เออตัวเลขก็ถือเป็นวิทยาศาสตร์
เนาะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ตามความเชื่อเลยหนุ่มระยองเขามาบอกบุญเอาไว้นะครับก็แล้วแต่แต้มบุญใครแต้มบุญเขาชวนลงใต้กันต่อไปที่นครศรีธรรมราชเจ้าของบ้านตกกระจายจู่ๆมอเตอร์ไซคันนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญ
ค่ะ
เอาอยู่ตรงไหนละขอซุกดูหน่อย
ไหนอะพี่
ไม่กล้าเอาออกเองก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแหละพี่กู้ภัยมาถึงก็ขอส่องหน่อยนะครับมาจากมูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่
โอ
นครศรีธรรม้ราชมาจับน้องงูตอนแรกก็ตกใจงูอะไรมันดูอันตรายหรือเปล่าอ๋องูสามัญประจำบ้านน้องงูเขียวพระอินทร์พี่กิ้ง
ค่ะ
เออแต่ความจริงเนี่ยเราไล่เขาเองก็ได้นะอันนี้เข้าใจว่าเจ้าของบ้านน่าจะพยายามไล่แล้วแต่น้องเนี่ยไม่ยอมออกไปนะครับไปซุกอยู่ในมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีแดงคันนี้ทะเบียนกอไก่งองูนอหนูกงงน
โอ้ กง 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 กงนะ
เออเนี่ยแหละครับเก้าสองศูนย์พังงาจอดอยู่หน้าบ้าน
กงบนเหรออะไรนะ กงบน
กงงน
กงงน
เออนี่กงนนะฮะหมู่หกตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ครับก็ช่วยกันจับหน่อยคุณผู้ชมส่องส่องแล้วเจ้าหน้าที่เห็นปุ๊บก็เอาถุงมือใส่เรียบร้อยแล้วก็จับมับเอาน้องออกมาได้ง่ายดายครับสิบนาทีผ่านไปจับใส่ขวดเรียบร้อยแต่ว่าใส่ไม่ยอมได้สักทีหนึ่งเพราะว่าน้องเนี่ยขัดขืนแล้วความยาวน้องนะเขียวพระอินทร์ตัวนี้หนึ่งเมตรด้วยนะจับใส่ถุงกระสอบแทนนะครับเพราะว่าน้องไม่ยอมเข้าไปอยู่ในขวดเนาะก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับเจ้าของบ้านบอกว่าอ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยเนาะขอเสี่ยงโชคหน่อยละกันเดี๋ยวเอาทะเบียนรถเก้าสองศูนย์ไปเสี่ยงโชคตามความเชื่ออีกสองวันมาลุ้นพร้อมกันทางหน้าจออมรินทร์ทีวีครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ